มื่อกี้เขาแจ้งว่าท่านประธานมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่นะในบัญชี ขอโทษนิดนึงนะที่ตาม
เราเอายอดจริงกันเลยดีไหมคะ
ดีเพราะปัจจุบันเนี้ยมันก็โฟลว์ทำงานไปเรื่อยๆนะครับงานมันก็ยังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆที่อยู่หน้างานนะครับเดี๋ยวให้เช็คยอดเลยว่าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้เนี่ยมูลนิธิคนอาจจะบอกว่าว้าวเหลือตั้ง90ล้านนะแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เรายังมีเงินที่รอจ่ายอยู่รอจ่ายคืออะไรมาที่บอกครับตอนนี้เรายังมีทำถนนอยู่นะยังมีทำห้องน้ำยังมีทำภารกิจอื่นๆอยู่ที่ริมชายแดนหลายอย่างก็ยังไม่เสร็จบังเกอร์นะครับหลายอย่างยังไม่เสร็จพอยังไม่เสร็จครับก็ต้องรอเสร็จแล้วก็จ่ายนะครับตอนนี้ถ้ารวมบัญชีรอจ่ายนะรอจ่ายนะครับอีกประมาณ 94,450,000 นะครับนะก็จะมีในส่วนของทำถนน นะครับทำถนนมีอุปกรณ์ ของทางเทคนิคของทหารนะครับมีในส่วนของบังเกอร์ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียน โรงพยาบาลนะครับของทหารของตำรวจนะครับมีในส่วนของการสร้างฐานนะครับเป็นฐานบัญชาการของหน่วยงานหน่วยหนึ่งนะครับมีเรื่องของไฟฟ้า ห้องน้ำนะครับ อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่คือเป็นอุปกรณ์ทางทหารนะครับนะแล้วก็มีใช้ช่วย support ทางทหารด้วยนะครับมีสร้างสะพานนะครับมีสร้างกระเช้านะครับมีในส่วนของเนี่ยถนนหลายเส้นนะครับ ครับประมาณนี้ครับ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN